ผมเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีขอเสนอร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีหลักการและเหตุผลดังนี้ ตั้งงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นจำนวนไม่เกิน หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ล้านบาท รัฐบาลมีความจำเป็นต้องใช้จ่ายเงินตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการส่งเสริมให้มีเม็ดเงินหมุนเวียนในพื้นที่ต่างๆ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและการดำรงชีพสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพของประชาชนและภาคธุรกิจ ควบคู่กับการ รักษาระดับการบริโภคและการลงทุนในประเทศ รวมถึงความสามารถในการแข่งขันของประเทศอันเป็นกรณีที่ต้องดำเนินการโดยเร่งด่วน โดยไม่สามารถรองงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้จึงต้องตั้งงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม จำนวนไม่เกิน หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ล้านบาทโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างความเข้มแข็ง ของระบบเศรษฐกิจจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ล้านบาท จึงจำเป็น ต้องตราพระราชบัญญัตินี้ สำหรับ ประมาณการเงินที่พึงได้มาสำหรับ จ่ายตามงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ หนึ่ง ภาษีและรายได้อื่น โดยเป็นแหล่งเงินจากการจัดเก็บรายได้ที่ เดิมไม่ได้กำหนดไว้ประมาณการจำนวน หนึ่งหมื่น ล้านบาท สอง เงินกู้เพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่รัฐบาลนำเสนอต่อ สภาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการดำเนินการเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการส่งเสริม ให้มีเม็ดเงินหมุนเวียนในพื้นที่ต่างๆและช่วยบรรเทาภาระค่าครองชีพยกระดับคุณภาพชีวิตและการดำรงชีพสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพของประชาชนและภาคธุรกิจ ควบคู่กับการรักษาระดับการบริโภคและการลงทุนในประเทศรวมถึงความสามารถในการแข่งขันของประเทศผ่านโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตโดยคำนึงถึงความสอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ พระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลัง ของรัฐ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยุทธศาสตร์ชาติแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสาม นโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยความมั่นคงแห่งชาติเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนและแผนการปฏิบัติราชการของกระทรวงเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ และประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนอย่างเป็นรูปธรรม เศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีแนวโน้มที่จะขยายตัวในช่วงร้อยละ สองจุดศูนย์ ถึง สามจุดศูนย์ ค่ากลางร้อยละ สองจุดห้า โดยมีปัจจัยสนับสนุนจากการเพิ่มขึ้นของการใช้จ่ายและการลงทุนภาครัฐ การฟื้นตัวของภาครัฐ การท่องเที่ยวและภาคบริการที่เกี่ยวเนื่อง การขยายตัวของอุปสงค์ภายในประเทศทั้งการอุปโภคบริโภคและการลงทุน และการกลับมาขยายตัวอย่างช้าๆของการส่งออกสินค้า ตามการฟื้นตัวของการค้าโลก อย่างไรก็ตามยังมีข้อจำกัดและปัจจัยเสี่ยงของภาระหนี้ภาคครัวเรือนและภาคธุรกิจที่ยังอยู่ในระดับสูง การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่อาจส่งผลกระทบต่อผลผลิตทางภาคเกษตร ความผันผวนของระบบระบบเศรษฐกิจการเงินโลกที่อยู่ในเกณฑ์สูง และมีแนวโน้มผันผวนมากขึ้น สำหรับอัตราเงินเฟ้อคาดว่าจะอยู่ในช่วงร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดหนึ่ง ค่ากลางร้อยละ ศูนย์จุดหก และดุลบัญชีเดินสะพัดมีแนวโน้มเกินดุลร้อยละ หนึ่งจุดสอง ของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ นโยบายการคลังและความสัมพันธ์ระหว่างรายรับและงบประมาณ รายจ่ายที่ขอตั้ง ภายใต้สภาวะการทางเศรษฐกิจดังกล่าว ปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รัฐบาลจึงมีความจำเป็นต้องดำเนินนโยบายงบประมาณขาดดุล เพื่อสนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจให้มีความต่อเนื่อง โดยประมาณการจัดเก็บรายได้จากส่วนราชการอื่น รวมสุทธิทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งหมื่น ล้านบาท ประกอบกับเงินกู้เพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท รวมเป็นรายรับทั้งสิ้น หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ล้านบาท เท่ากับวงเงินงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม การจัดทำงบประมาณแบบขาดดุลจึงมีความสำคัญและจำเป็นในการกระตุ้นเศรษฐกิจที่กำลังฟื้นตัวอย่างเชื่องช้า ให้เติบโตได้อย่างมีนัยสำคัญ โดยเม็ดเงินจำนวนมากจะไหลจากภาครัฐไปสู่ภาคเอกชน ก่อให้เกิดการสั่งซื้อสินค้าการบริการ และหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง ฐานะการคลัง หนี้สาธารณะคงค้างณวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวน สิบเอ็ดล้านห้าแสนสองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้า ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ หกสิบสามจุดเจ็ดแปด ของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ ซึ่งอยู่ภายใต้กรอบการบริหารหนี้สาธารณะตามกฎหมายว่าด้วยวินัยการเงินการคลังของรัฐ ที่กำหนดไว้ไม่เกินร้อยละเจ็ดสิบของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ ปัจจุบันฐานะเงินคงคลังณวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด มีจำนวน สามแสนเก้าหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบเก้าจุดเจ็ด ล้านบาท โดยรัฐบาลจะบริหารเงินคงคลังให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมและบริหารรายรับและรายจ่ายของรัฐให้มีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุด ฐานะและนโยบายการเงิน คณะกรรมการนโยบายการเงินมีมติให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ร้อยละ สองจุดห้า ต่อปีในการประชุมเมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีเหตุผลว่า เป็นอัตราที่สอดคล้องกับแนวโน้มเศรษฐกิจและเงินเฟ้อที่ปรับตัวดีขึ้น รวมทั้งเอื้อต่อการรักษาเสถียรภาพเศรษฐกิจการเงินในระยะยาว โดยมีปัจจัยสนับสนุนจากการท่องเที่ยวที่ขยายตัวต่อเนื่อง และการเบิกจ่ายภาครัฐ ที่กลับมาเร่งขึ้นได้ในไตรมาสสองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมถึงแรงกระตุ้นจากนโยบายภาครัฐในช่วงครึ่งปีหลัง อย่างไรก็ตาม ยังจะต้องติดตามความท้าทายต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทย โดยเฉพาะในภาคการส่งออกที่ยังขยายตัวในระดับต่ำ มีปัญหาเชิงโครงสร้างที่อาจทำให้เกิดความสามารถในการแข่งขันลดลง และภาค เอส เอ็ม อี จำนวนมากที่เข้าไม่ถึงแหล่งเงินทุน ทั้งนี้การดำเนินนโยบายเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว ต้องอาศัยการดำเนินการที่สอดประสานกันระหว่างภาคการเงิน และการคลัง ฐานะการเงินด้านต่างประเทศของไทยในปัจจุบันมีมูลค่าเงินสำรองระหว่างประเทศณวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สองร้อยยี่สิบเอ็ด ล้าน หกสิบเก้า ล้านดอลลาร์หรือคิดเป็น สองจุดห้า เท่าของหนี้ต่างประเทศระยะสั้นซึ่งจัดว่าอยู่ในระดับที่ แข็งแกร่งมาก สาระสำคัญของงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีวงเงินงบประมาณทั้งสิ้น หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ล้านบาท เป็นค่าใช้จ่ายเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างความเข้มแข็งของระบบเศรษฐกิจ โดยมีรายได้รัฐบาลจำนวน หนึ่งหมื่น ล้านบาทและขาดดุลงบประมาณจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทจำแนกเป็นรายจ่ายประจำจำนวน สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย ล้านบาทหรือคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินงบประมาณและรายจ่ายลงทุนจำนวน เก้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ล้านบาทหรือคิดเป็นร้อยละ แปดสิบ ของวงเงินงบประมาณ งบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำแนกตามกลุ่มงบประมาณและจำแนกตามยุทธศาสตร์การจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำแนกเป็นกลุ่มงบประมาณรายจ่ายงบกลาง วงเงินรวมจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ล้านบาทคิดเป็นร้อยละร้อยของวงเงินงบประมาณและได้ดำเนินการภายใต้ยุทธศาสตร์การจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยกำหนดไว้ในรายการค่าดำเนินการภาครัฐจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ล้านบาทเพื่อเป็นการกระตุ้นและสร้างความเข้มแข็งของระบบเศรษฐกิจ ของประเทศ สำหรับเอกสารประกอบได้มีการจัดทำให้เป็นตามพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาตรา สิบ มาตรา สิบเอ็ด และมาตรา สิบสาม ประกอบกับพระราชบัญญัติหลักเกณฑ์การจัดทำร่างกฎหมายและประเมินผลสัมฤทธิ์ของกฎหมายพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดังนี้ หนึ่ง คำแถลงประกอบงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอง เอกสารงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฉบับที่หนึ่ง ประกอบด้วย รายงานภาวะเศรษฐกิจฐานะ การเงินการคลังของประเทศประมาณการเงินที่พึงได้ มาสำหรับจ่ายตามงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฐานะการเงินของรัฐวิสาหกิจภาระหนี้และและการก่อหนี้ภาครัฐ ประมาณการรายรับและประมาณ และประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายละเอียดงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาม เอกสารงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฉบับที่สองประกอบด้วย บันทึกวิเคราะห์สรุปสาระสำคัญร่างพระราชบัญญัติ งบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายงานการวิเคราะห์ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น จากกฎหมายและรายงานสรุปผลการรับฟังความคิดเห็นและการจัดทำร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่ ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสรุป งบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ล้านบาท มีที่มาจากรายได้รัฐบาลจำนวน หนึ่งหมื่น ล้านบาท และเป็นการกู้ผู้ชดเชยการขาดดุลจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท เมื่อรวมกับกรอบวงเงินเดิมตามพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สามล้านสี่แสนแปดหมื่น ล้านบาท จะทำให้ ในปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีงบประมาณรายจ่ายรวม สามล้านหกแสน สองพัน ล้านบาท แม้ว่างบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อรวมกับกรอบวงเงินเดิม ตามพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีการขาดดุลเพิ่มขึ้น แต่รัฐบาลได้จัดสรรรายจ่ายลงทุนไว้ในงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน เก้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ล้านบาท โดยเมื่อรวมกับรายจ่ายลงลงทุนตามพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน เจ็ดแสน หนึ่งหมื่นแปดสิบจุดห้า ล้านบาท จะทำให้มีรายจ่ายลงทุนจำนวน แปดแสนเจ็ดพันหกร้ อยแปดสิบจุดห้า ล้านบาท ซึ่งเพิ่มขึ้นจากรายจ่ายการลงทุนในปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยสิบหก ร้อยละ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง และคิดเป็นสัดส่วนร้อยละ ยี่สิบสองจุดสี่ ของวงเงินงบประมาณรวม การบริหารงบประมาณรายจ่ายทั้งหมดนี้ จะเป็นการใช้จ่ายเพื่อดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาล และกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยรัฐบาลจะดำเนินการให้เป็นไปตามกรอบวินัยการเงินการคลังของรัฐ โดยใช้ จ่ายเงินภาษีของประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด กระตุ้นเศรษฐกิจให้มีเม็ดเงินไหลไปสู่ประชาชนและภาคธุรกิจ สร้างการเจริญเติบโต ให้กับประเทศพัฒนาศักยภาพอย่างยั่งยืน และเป็นไปตามกฎหมาย ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ